เพราะข้าคือ กูปรี กี่พลาดหรือกี่พ่าย ก็อย่าหมายมาหยุดหวัง หมื่นเสียงตะโกนก้องดังว่าสู้สู้สู่สิ่งฝันมุ่งสู่ชัยไปด้วยกัน สยบเสียงที่เย้ยหยัน ด้วยประยุทธ์สง่างาม สีแสดสะบัดพลิ้ว เป็นทิวพร้อมทุกสนามตอบถ้อยทุกคำถามเพราะใจข้าคือกูปรี ศรีสะเกษเมืองไทย FC ปะทะศรีราชาซูซูกิ FC หัวใจสีส้มเต็มสนามร่วมเก็บชัยชนะเหนือผู้มาเยือน TPL 2011 สีส้มเต็มสนาม 13 มีนาคม 2554 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ที่สนามสถาบันการพละศึกษาวิทยาเขตศรีสะเกษ อย่าพลาดเด้อพ่อแม่พี่น้อง